เอาละครับคันนี้ body ใหม่ครับพี่พันครับ
ขอพร้อมไปตัวทะโบงหลังหน่อย
ฮะ
ตัวทะโบงหลังหน่อย
ตัวทะโบงครับ
อันนี้ครับจากพี่ศักดิ์เทอร์โบครับ เป๋ออันนี้พี่เป๋อขับนะครับ จากหนุ่ยเป๋อสุพรรณครับอีกหนึ่งลำคันนี้รถ
คันนี้
เพิ่งเสร็จด้วยนะครับ
พันครับศักดิ์เทอร์โบอยู่เป๋อสุพรรณครับ ซ้อมไว้เมื่อคืนนี้ แปดจุดแปด ครับ
โบนี่แม่
ใช่ครับก็แค่ body ใหม่ไง แค่ body ใหม่แล้ว
ไฟหน้าตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ
หนึ่งสี่สองสี่ครับ เก้าหนึ่งแปดสามครับเก้าหนึ่งแปดสามหนึ่งสี่สองสี่ครับ สองร้อยห้าสิบสามครับ